Joker Folie à Deux เป็นหนังภาคต่อจากหนังเรื่องโจ๊กเกอร์นำแสดงโดยโจอาควินฟินิกที่เคยออกฉายในปี 2019 ซึ่งประสบความสำเร็จทำเงินทะลุพันล้านเหรียญสหรัฐพร้อมกวาดรางวัลเป็นว่าเล่นนะครับ มาคราวนี้ภาคต่ออย่าง Joker Folie à Deux จัดหนักจัดเต็มด้วยทุนสร้างถึง 200 ล้านเหรียญสหรัฐพร้อมด้วยแนวทางหนังในรูปแบบของ musical เสริมทับด้วยนักร้องนักแสดงมากฝีมืออย่างเลดี้กาก้านะครับโดยตัวหนังว่าด้วยเรื่องของอาร์เธอร์เฟรกที่นำแสดงโดยโจอาควินฟินิกนะครับถูกกักขังตัวอยู่เพื่อรอการพิจารณาคดีในความผิดที่เขาก่อขึ้นในฐานะโจ๊กเกอร์เมื่อภาคที่แล้วในขณะที่ต้องต่อสู้กับตัวตนทั้งสองด้านของตัวเองอาร์เธอร์ไม่เพียงแต่สะดุดกับร็อกแท้เท่านั้นยังค้นพบดนตรีที่อยู่ในตัวเขามาตลอดอีกด้วยนะครับโดยตัวหนังจัดว่ามาในรูปแบบของ musical ที่เต็มไปด้วยเพลงเพราะๆในขณะที่เนื้อหาต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่บันเทิงสักทีเดียวนะครับแต่อย่างดีที่ได้ 2 นักแสดงหลักอย่างโจอาควินฟินิกกับเลดี้กาก้าที่มอบการแสดงแบบจิตๆได้อยู่หมัดนะครับเป็นส่วนที่ดีของหนังแบบเจิดจรัสเลยใครที่เคยชอบภาคแรกก็ไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงนะครับ Joker Folie à Deux วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในโรงทั่วไปและในเครือเมเจอร์ทุกสาขาครับ